สุ่มปลา ปลาอู้มีแต่ปลาใหญ่ๆ ปลาช่อนอเมซอนบ่โอ้ ปลาดุก
เฮ้ย
โอ้ในวัดเป็น นี่ ปลาดูปลา เฮ้ย ปลาตัวใหญ่ๆ สุ่มปลาช่อน
เฮ้ย
เฮ้ยปลาดุก ตัวใหญ่
ปลาดุกทำไมถึงมัน ตะแคงได้ คือว่าตอนนั้นมันจะมีปลาตัวใหญ่
เฮ้ย
ปลาตัวใหญ่มัน
เฮ้ย ไอตัวใหญ่ๆหายไปไหนแล้วพิมพ์
ไม่รู้อ่ะ
ตัวใหญ่ๆสุดอ่ะ มันมีตัวใหญ่สุดนะแต่ก่อน แต่ก่อนมีตัวใหญ่สุดนะ อุ้ย ดู
ตัวเล็กแล้ว
ดูพี่น้องดูโอ้ยปลา จุ่มปลา
ลูกกินปลา
อันนี้ คือโลกกษัตริย์โอ้ พระเจ้านเรศวร พ่อขุนรามคำแหง พ่อขุนรามพ่อขุนราม พ่อขุนราม พระนเรศวรมหาราช
ก็เดินดู เดินบอกทุกคนพามาชมไป
สมเด็จพระนารายณ์มหาราช
น้องพิมพามาชมดู
พระนารายณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
พ่อพาไปดูหวยหน่อยพ่อต้นตะเคียน
สมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬา โลกมหาราช
มาดูตรงนี้มีดอกไม้ด้วย
สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราช
มีดอกไม้ด้วย มาดูดิตัวนี้
สมเด็จพระจุลจอมเกล้า มหาราชอยู่หัวมหาราชนะ โอ้รัชกาลที่5พระจอม เกล้าอยู่หัวมหาราช
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเลขเบิ่งหวยกันเด้อ เลขเด็ด
<laughs> เลขเด็ด
มาดูนี่
ใครจะดูเลขเด็ดมาเด้อเขามาส่อง
โหมีถูกหันจุดถูกก่อนไหม ไปจุดธูปก่อนเด้อ
เขามาส่องน้ำกัน พี่น้องเอ้ยโอ้ยกล่องบ่ชัดเด้
มาส่องเลขส่องหวย
กล่องแล้วเป็นน้ำกล่องบ่ชัด
เด้อแม่ จุดธูปก่อนเด้อ
เจ็บ
น้องพิมพ์มาของตัวเองเร็ว
นะ
นี่
ตั้ง
ของตัวเองเนี่ย ไหว้ก่อนแม่ยังได้แม่ตะเคียนทองใช่ไหม
เอ็ม นี่ไง แม่ตะเคียนทองพิไลรัตน์
แม่ตะเคียนทอง พิไลรัตน์
โอ้พิไลรัตน์
วันนี้ลูกมากราบสักการะบูชานะคะ
แม่ตะเคียนทองพิไลรัตน์เด้อครับเดี๋ยวเบิ่งซุ่มไปเบิ่ง
มาขอโชคขอลาภเด้อแม่ตะเคียนทองพิไลรัตน์
แม่ตะเคียนทองวิไลรัตน์บอกพิไลรัตน์เออ
พิไลรัตน์ พิไลรัตน์
รัตน์
อ่ะ วันนี้ลูกสิขอ โชคขอลาภ เด้อแม่ลูกขอโชคขอลาภขอให้เห็นชัดเด้อแม่เด้อเดี๋ยวลูกสิได้เอาอันสุดมาถวายคุณแม่ได้
ขี้แมว
เห็นสามตัวเต็ง
ตะเคียนทองพิไลลักษณ์เออ วัดอยู่วัดสาขาวนี่แหละ วัด
ถูไปเรื่อยๆเราจะเจอ
ถูไปเรื่อยๆแล้วเจอหวย แม่ให้เลขเสร็จ เราก็จะเห็นเลขแล้วก็จะเอาไป ตามไปซื้อ
ลอตเตอรี่เหรอ
เบิ่ง
ลอตเตอรี่
พี่น้องส่องเบิ่งเด้อ
ไปเลขตัวไหนแน่
ผู้ใดอยากเบิ่งก็เบิ่งเด้อนี่
เฮ้ยหมา ว่ะหมามาดมว่ะ เฮ้ยมันอยากกินว่ะหมา
ส่องเด้อเทื่อมีโชคมีลาภนำกัน
แม่หมามันอยากกินอ่ะ
วิจารณญาณในการชมเด้อพี่น้อง
แม่ หมามันอยากกินขนมอ่ะ
วิจารณญาณในการชมเด้อ
แม่ให้มันกินหน่อยดิ
ส่องเบิ่ง ส่องเบิ่ง
อะไรเนี่ย เลข
เลขอะไรน้องพิมเห็นเจอยัง
ยังไม่เจอ
ส่องเบิ่งซอยกัน พี่น้องส่องเบิ่งซอยกันเด
ตัวเลข ตัวเลขอ้ยู่ไหน
อผู้ใดเห็นก็บอกแหน่เด้อคือเลข 3
อันนี้มันเลขอะไร
<laughs> คือเลขสามนี่ เห็นบ่น่ะ เห็นในโทรศัพท์บ่
เอ๊ะ
หนูเจอเนี่ยไปดูกับลูกหน่อย
เดี๋ยวไหน ไหนน้องพิม
ลูกเห็นเลขอะไร
เนี่ย
เออ ช่วยพิจารณาในการชมเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง แล้วแต่หูแต่ตาไผมันเด้อ
เลขอะไร
คือเลข25บ่าแม่นบ่นี่เด้ คือ25 นี่
หนูขอลองถูตรงนี้ดูนะ
25นี่ เบิ่ง
มันจะเป็นเลขอะไร
แม่นบ่นั่นเบิ่งคือจัง25ผู้ใดเห็นหยังก็บอกเด้อพี่น้องเด้อ
เลขอะไร
นี่
ไหนน้องพิมเห็นอยู่ไส
เนี่ยเมื่อกี้หนูถูตรงนี้
นี่เลยไหมที่เห็น
เห็นเลขตัวได
จะเห็นกันตาอันนี้
้ อันนี้ก็คือเลข
เห็นตัวไหนเด็ก ตัวไหนตัวไหน
อันนี้เลขอะไร
<laughs> สนับสนุน คนถือกหลายเด้อเบิ่งสุดเพิ่นเต็มนี่อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ข้างในก็คือแม่
เทียน อุ้ยไฟสิไหม
หยังก่อ แม่สีแพร่บ่
บ่
บ่แม่นเนาะแม่หยังวะ มีสองจุดเด้อครับ
แม่อันนั้นแม่
นางไม้บ่
อืม
แม่นางไม้เนาะ แม่นางไม้เนาะอยู่ข้างในอันนี้อยู่ข้างนอก
อืม
ใกล้ๆกับสถูปเก่า นี่สถูปเก่าเพิ่นอู้ยของโบราณ ของโบราณล้ำลึกนี่เพิ่นอนุรักษ์ไว้นี่ เป็นสถูปเก่า หลายหลายร้อยปีเด้ มัน200กว่าปีพู้นว่า สถูป เจดีย์เก่า
ก็จะถือร้ายด้วยนี่สุดร้ายบัดนี้ฮะ ถือร้าย ตาเขาบ่ดีบ่เขาจังบ่เห็นเพิ่น น้องพี่ก็บอกแฟนคลับไปสิ บอกทุกคนไปในโทรศัพท์หนูอยากได้เลขอะไรบอกไปดิ หนูเห็นตัวไหนก็บอกเขาไปเลยแล้วเขาจะได้โดน
เห็นตัวไหน
ผมเห็นเลขอะไรอ่ะ
ผมอยากได้เลข10เพราะว่ามันซื้อลอตเตอรี่ได้เยอะเลย
โอ้ยอยากได้เลข10
ได้มาเอาไปจุด
เดี๋ยววันที่ 16จะไปจุด
วันที่16บ่
16จะไปจุดให้เบิ่งด้วยค่ะ
ศาลาธรรมราช นี่พระแก้วนั่นนะครับเด้อพระแก้วมรกตจำลอง พระแก้วมรกตจำลอง โอ้งามงามวัดนี่ ถ่ายบ่เบิดดอกพี่น้อง หลายหลาย
มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้อ
อยากขนมหวาน
นี่เอาเบิ่งสวยหมา
ขนมหวาน
เอาหันหน้าไปหมาอยากกินขนมหวานอ่ะ
วัดสาขาศูนย์กม อ้าว
มารับชมกันเด้อพี่น้องเด้อนี่นี่ สวยบ่บัตรสาขา มาเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้สวัสดีค่ะ คลิปหน้ารับชมกันใหม่เด้อค่ะเด้อ